อ่ะลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง ใครมีปัญหามาปรึกษาลุงแดงใครมีความทุกข์มาปรึกษาลุงแดงนี่แหละครับลุงแดงจะช่วยแก้ปัญหา
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่โรงเรียนมวยไทยเบิกเลิกยิมที่ตำบลวังพร้าวอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางต้องขอบคุณบริษัท ซี พี ที่มอบทุนสนับสนุนในการก่อสร้างโรงเรียนมวยไทยเบิกเลิกยิมแห่งนี้วันนี้ได้มีกลุ่มชาวต่างชาติเยอะมากร่วมห้าสิบกว่าคนได้มาปฏิบัติธรรมเยี่ยมเยือนสถานที่แห่งนี้ลุงแดงถือว่าที่ใดทำให้กายและใจลุงแดงเป็นสุขที่นั่นคือที่ปฏิบัติธรรมพี่น้องชาวสเปนเพราะอะไรเขาถึงมาที่นี่เรามาฟังความรู้สึกของตัวแทนของกลุ่มที่มาที่นี่และเจ้าของโรงเรียนเบิกเลิกยิมแห่งนี้ด้วยนะครับ
Hello, I'm Lorenzo. I'm here on honeymoon. So thank you very much. The team uh, really enjoyed and hope to bring this back to Spain. So thank you very much. Thank you. Bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Bravi, bravi, bravi.
ขอบคุณครับคณะกรุ๊ปชาวสเปนและไกด์ของชาวไทยและทุกๆทุกท่านครับ ที่มามาเยี่ยมเยียนและขอบคุณกรุ๊ปสมาร์ทเอเชียพี่โจนะครับพี่โจครับที่เมตตาที่ส่งกรุ๊ปชาวสเปนได้มาเยี่ยมเยียนโรงเรียนมวยไทยเบิร์กยิมและก็มาเรียนรู้ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยและวัฒนธรรมไทยด้วยครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยด้วยครับผมครับพี่แดงลุงแดงครับ
สวัสดีครับไกเบครับ สมาร์ทเอเชียครับ สวัสดีทุกคนครับ ดีใจมากครับ รู้จักเป็นการส่วนตัวอาจารย์ อาจารย์แน่นมากเรื่องมวยไทย ลูกศิษย์ happy ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ เด็กน้อย เด็กโตเข้าปีที่สองใช่ไหมครับอาจารย์ครับผมมีความภูมิใจเป็นคนไทย พาฝรั่งมาเรียนรู้มวยไทย ศิลปะ การป้องกันตัวของคนไทย
ครับและนี่ก็คือ ความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวไทยต้องขอบคุณบริษัท ซี พี ที่มอบทุนสนับสนุนในการก่อสร้างโรงเรียนมวยไทยเบิกเลิกยิมแห่งนี้และอาจารย์เบิกเลิกยิมของเราก็ได้มาสานต่อเจตนารมณ์ทำให้มวยไทยเราดังไปทั่วโลกขอให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้ทั่วทั่วกันนะครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวโลกครับเย้
มวยไทย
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 ไทย
อ่ะลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง